ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูครับดอกไม้ดอกไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งนะครับผม เขตบ้านผมเรียกว่า ดอกชงโคครับผม นี่ฮะเพื่อนๆดอกจะสวยงามกลิ่นจะหอม สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆธรรมชาติเป็นผู้สร้าง มนุษย์เป็นผู้อยู่อาศัยครับ ความสวยงามพอหาดูได้นะครับในเขตบ้านผมเขต บ้าน หัวเขาสามัคคีตำบลมหาโพธิ์อำเภอสบดจังหวัดลพบุรีครับผมพอมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะฮะ เพื่อนๆคนไหนก็อยากจะมาเที่ยวชมวิวชิวทิวทัศน์เชิญเชิญเชิญเลยนะครับเชิญได้นะครับ เนี่ยดอกชงโคป่าครับเพื่อนๆสวยงามแบบธรรมชาติเลยครับนี่ฮะ เต็มเลยครับ นี่ฮะ ธรรมชาติเป็นผู้สร้างครับเพื่อนๆนี่ฮะ วันนี้วันหวยออกวันนี้วันรวยครับเพื่อนๆวันที่หนึ่ง มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม ธรรมชาติเป็นผู้สร้างมนุษย์เป็นผู้อยู่อาศัยครับเราสร้างให้สวยก็สวยครับเราทำไม่ให้สวยมันก็คือว่าไม่สวย โลกสวยด้วยมือเราครับขอบคุณครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ